ข้อความครับ message ในวันที่ สิบ เดือน สิบ นี้นะครับ จักรวาลกำลังมีสัญญาณอะไรที่ส่งถึงคุณนะครับ ก็ลองมาดูกันนะครับ ก็ใครที่มาเจอคลิปนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้บังเอิญนะครับ มาเจอกันแล้วก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิป random นะครับ ผมทำคลิปหรือทำเพจขึ้นมาเพื่อส่งพลังงานที่ดีนะครับ ให้คุณได้เข้าใจในพลังงานตัวเองในดวงตัวเองนะครับกฎจักรวาลต่างๆเนาะดังนั้นเนี่ยดูนะครับ เพื่อเป็น guideline ให้กับคุณนะครับ สิบ สิบ สิบครับ message ในวันนี้ที่ส่งถึงคุณเนี่ยนะครับ หลังจากนี้เนี่ยจักรวาลมีสัญญาณอะไรที่ส่งถึงคุณครับ ว้าว Star Blessing ครับ คุณกำลังได้รับพรแน่นอน ในไพ่ใบนี้เนี่ย Star Blessing นะครับ มันเหมือนกับพรเนาะ Blessing ก็คือพร สิ่งดีๆ หรือความโชคดีที่คุณกำลังจะได้รับ มันเหมือนกับว่าคุณมีเป้าหมาย คุณมีหนทาง คุณมีความฝัน คุณมีไอเดีย คุณมีหลายๆ สิ่งที่คุณอยากจะทำมากๆ บางคนอาจจะเป็นช่วงของการตัดสินใจลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตาม message ขึ้นมาคือ yes ครับ ใช่ proceed be seen แล้วก็ part two ก็คือแบบเหมือนทำอะครับ เหมือนลุย ลุยไปเลยทำไปเลยอะครับ หรือในไพ่ใบเนี้ย มันอาจจะเป็นการที่คุณกับจักรวาลนะครับ มีพลังงานที่ถ้าคุณปรับพลังงานให้อยู่ในความสุข สิ่งดีๆ หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่ในความทุกข์แต่คุณยอมรับมันว่าคุณเกิดความทุกข์จากอะไรยอมรับตามความเป็นจริงของชีวิตณตอนนั้นอะคลื่นความถี่ของคุณจะปรับไปในคลื่นบวกทันทีเป็น acceptance คือการยอมรับเนาะการยอมรับนี่แหละครับ คือคลื่นความถี่ที่เป็นบวกได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นผมมองว่านี่คือสัญญาณที่จักรวาลกำลังบอกกับคุณนะครับ สิบ เดือน สิบ เป็น Angel Number ด้วยนะครับ และหลังจากนี้ผมเชื่อว่ามันมีสิ่งที่ดีนะครับ เป็นพรที่ดีที่คุณกำลังจะเข้ามา ซึ่งพรนั้นจะเป็นอะไรก็ได้ บางคนได้รับแล้ว บางคนอาจจะกำลังจะได้รับนะครับ หรืออาจจะเป็นในลักษณะของคุณกำลังใช้กฎแรงดึงดูดบางสิ่งบางอย่างอยู่ แล้วคุณอาจจะได้รับก็ได้ หรือคุณขอพร ขอการช่วยเหลือ ขอความเมตตาจากจักรวาลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณอาจจะได้รับก็ได้นะครับ สิบ เดือน สิบ ครับ ข้อความเมสเสจที่ส่งถึงคุณ สิบเหรียญครับ พลังงานของเงิน พลังงานของความมั่นคง พลังงานของกระแสการเงิน ที่จะเข้ามาหรือการลงทุนหรือความสุขความรักนะครับ ที่มั่นคงหรือ พลังงานของการช่วยเหลือสนับสนุนจากทางบ้านหรืออาจจะเป็นในลักษณะของรายได้กำไรหรืออาจจะเป็นเงินกองทุนเงินปันผลหรืออะไรก็ตามนะครับที่คุณได้ทำนะครับมันมีสัญญาณที่ดีเกิดขึ้นมาหรืออีกอย่างหนึ่งเลยคือสัญญาณของความมั่นคงในชีวิตของคุณนะครับในด้านการเงินก็ได้ Five of Swords ครับ พลังงานของ คำพูด ความคิดของคุณ The Lover ครับเปลี่ยนนิดนึงครับที่ Five of Swords เนี่ยมันเป็นพลังงานของความเครียด ความคิดเยอะความคิดมากหรือการเก็บทุกสิ่งทุกอย่างของคนอื่นหรืออะไรก็ตามอะครับเอามาใส่ใจหรือแม้แต่ความคิดของตัวคุณคำพูดของตัวคุณบางอย่างที่มันเป็นพลังงานด้านลบอะครับดังนั้นคุณแค่ต้องเปลี่ยนมันเป็นการพูดดีการพูดดีตรงนี้พูดดีทั้งกับตัวเองคิดดีทั้งกับตัวเองอันดับหนึ่งให้กับตัวเองก่อนนะครับแล้วก็พูดดีคิดดีกับคนอื่นอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มี The Lover ขึ้นมา เนี่ยครับมันเหมือนกับว่า คุณกำลังแบบดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามานะครับแล้วก็มี The Chariot ครับ The Chariot คือความกล้าหาญคือการตัดสินใจดังนั้นผมมองว่า ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังตัดสินใจอะไรก็ตามนะครับให้คุณตัดสินใจโดยการเชื่อตัวเองนั่นแหละ ว่ามันจะออกมาดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนงานหรืออะไรก็ตามหรือ เส้นทางใหม่ของชีวิตของคุณอ่ะมันกำลังเปิดออก หรือการทำบางสิ่งบางอย่างของคุณอย่างทุ่มเท อย่างเต็มที่แล้วคุณปล่อยวางผลลัพธ์อะครับคุณก็จะได้มานะครับผมมองว่านี่คือสัญญาณที่ดีเนี่ยที่ส่งถึงคุณนะครับแล้วก็ แปดไม้นะครับแปดไม้คือการพุ่งทะยานไปข้างหน้าหรือโอกาสการเติบโตในชีวิตงานนะครับหรือชื่อเสียงเงินทองของคุณก็ได้นะครับหรืออย่างหนึ่งอาจจะเป็นพลังงานของการมีความสุขกับการได้ใช้ชีวิต ที่ตัวเองต้องการหรือปรารถนานะครับก็พิมพ์ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์มานะครับเพื่อเปิดรับพลังงานดีๆนี้นะครับ